ครับสีมะยูสคาร์นะวันนี้นะกลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะฮะมะยูสคาร์นะครับ มีรถนะฮะ เข้ามาอีกแล้วนะครับรุ่นที่หายากมากเลยนะครับสำหรับเจ้าตัว Toyota Hilux Revo สองจุดแปด จี นะฮะสี่ประตูเกียร์ออโต้นั่นเองนะครับคันนี้จะบอกได้ว่าเป็นรถปี สองพันสิบห้า นะงงนะสิปี สิบห้าทำไมหน้านี้นะครับนะคันนี้ก็ได้พิเศษเลยนะครับเราจัดหน้าหล่อให้เลยนะครับใครที่กำลังมองหารุ่นนี้อยู่ติดต่อมาได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่ นะครับสำหรับคันนี้เป็นเจ้าตัว Toyota Hilux Revo สองจุดแปด จี Double Cab เกียร์ออโต้ ขับ สอง ปี สองพันสิบห้า นั่นเองนะครับราคาเพียง หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ไม่ใช้งานไปเพียง หนึ่งแสนห้าหมื่น เท่านั้นเองนะครับสนใจรีบติดต่อมาเลยบอกได้ว่ารุ่นนี้หายากมากนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูรายละเอียดของเจ้าตัว Revo คันนี้ว่าน่าสนใจยังไงนะครับก่อนอื่นรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับผมหน่อยนะครับไปเดี๋ยวไปดูเลยนะครับ นะครับก็คันนี้นะจะได้เป็นโฉม ที่จริงอ่ะปี สิบห้านะครับจะเป็นโฉมอีกโฉมหนึ่งนะฮะแต่คันนี้นะครับคนเก่านะครับก็แปลงหน้ามานะฮะนี่คือแจ้งตรงเลยนะครับแปลงหน้ามาก็ถือว่าสวยเลยนะนะครับได้เป็นโฉมหน้าหล่อ ถ้าชุดแปลงหน้านี่อยู่ประมาณ สามหมื่น สี่หมื่น เลยนะฮะลูกค้าแล้วก็คันนี้เป็นตัวเครื่องดีเซล สองจุดแปด ลิตร หนึ่งร้อย อ่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแรงม้านะครับนี่เลยนะครับผม สวยๆหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดแรงม้าแล้วก็ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์เลนนะครับมีไฟ daytime นะเป็นโฉมหน้าหล่อเลยนะครับกระจังหน้าสีดำ piano black นะครับอ่ามีไฟตัดหมอกคู่หน้านะฮะ อ่าอย่างหล่อนะบอกเลยเลยคันนี้อย่างหล่อนะครับ นะครับแล้วก็ในส่วนตัว body โครงสร้างตัวรถเนี่ยไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับอ่ารับประกันนะครับ ตรงนี้นะครับไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับลูกค้าได้ไปนะ ไม่ต้องกังวลใจแน่นอนเรามีบริการนะครับ รับประกันตัวเครื่องเกียร์นะครับอุปกรณ์ไฟฟ้าให้อีกสามเดือน มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินอีกหนึ่งปีนะครับอ่ะ นี่ตัวรถนะครับบางๆนะครับรถบางๆเลยนะครับ ล้อแม็กคันนี้เขาใส่มาเป็นล้อแม็กของ Fortuner นะฮะนะยางนะครับ Goodyear นะครับปี สองพันสิบเก้า สัปดาห์ที่สองล้อแม็กขอบสิบเจ็ดนะฮะเอ้ล้อแม็กขอบสิบแปดดิสเบรกคู่หน้านะครับช่วงลงช่วงล่างเดิมๆเลย อ่าลูกค้าเดี๋ยวเราทำความสะอาดให้นะรถเพิ่งเข้ามายังไม่ปรับสภาพเลยนะฮะรีบจัดนะฮะมารีวิวให้คุณลูกค้าดูก่อนนะกลัวจะไม่ทัน นะบันไดบันไดข้างนะครับโลโก้ต่างๆอยู่ครบกระจกพับปรับไฟฟ้านะครับกุญแจ Smart Entry หรือว่า Smart Keyless นั่นเองนะครับเบาเปิดจะเป็นสีโครเมียมนะติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยเขาติดในส่วนตัวราวหลังคามาให้ด้วยนะโหครบเครื่องเลยคุ้มมากนะได้คันนี้ไปนะครับได้ชุดแต่งเยอะมากอันนี้แค่ภายนอกลูกค้าต้องดูภายในนะภายในคือแบบ สปอร์ตนะสปอร์ตมากเลยนะครับนี่มีตัว roll bar นะครับสี่คูณสี่ออฟโรดติดมาให้นะครับ นี่ไฟท้ายนะสเปคโรงงานเลยนะครับ แบบนี้นะฮะรุ่นนี้เป็นรุ่นที่แบบ หายากช่วงนี้นะครับนะ กระจกเอ๊ตัวกล้องถอยหลังนะไฟเบรกรุ่นที่สามโลโก้ต่างๆอยู่ครบนะครับ นี่เลยรายละเอียดนะครับต่างๆเรียบร้อยจากโรงงานนะครับ ช่วงลงช่วงล่างนะฮะคันนี้นะครับ เปลี่ยนโช้คมาให้เรียบร้อยนะครับผม นี่นะฮะทั้งสี่ต้นนะครับ นะเสริมแหนบมาด้วยนะครับ นี่รถไม่มีจมน้ำน้ำท่วมแน่นอนนะครับ นี่ฮะเดี๋ยวถ้าสนใจอยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมติดต่อมาได้เลยที่เบอร์ผม ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่ นะครับมะยูสคาร์ เดี๋ยวไปดูภายในกันนะครับเปิดเข้ามาปั๊บนะฮะแผงประตูนะจะได้เป็นสีดำตัดกับสีบรอนซ์นะครับ นะตรงนี้ก็จะเป็น หนังนะสีน้ำตาลอ่อนนะครับ กระจกไฟฟ้าออโต้ทั้งสี่บาน มีตัวล็อกกันเด็กเปิด scuff plate อย่างว้าวลูกค้า นี่ scuff plate ตัวนี้ก็ สองสามพันนะ ถ้าซื้อติดมาเองติดเองก็ประมาณ สองสามพัน เหมือนกันนะครับ ตัวรถตะเข็บเป็นอาร์ตเดิมๆนะฮะเดิมๆเลยนะตรงนี้เราการันตีได้เลยนะครับ บอกเลยว่าใครสนใจติดต่อมาด่วนที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่ มาก่อนได้ก่อนจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนเลยนะฮะอ่าตัวนี้มีที่เปิดเวลาขึ้นรถนะครับมีที่วางแก้วน้ำมีแอร์ด้านหลังมาให้นะครับ ตัวท็อป ด้านหน้านะครับพวงมาลัย multifunction นะครับพวงมาลัยคันนี้ จัดเต็มอีกแล้วนะท่านนะครับ พวงมาลัยจัดเต็มเลยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวขออนุญาตเบาเสียงหน่อย เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์นะฮะ เนี่ยเบาะไฟฟ้าฝั่งคนขับนะครับ scuff plate นะฮะแบบนี้ทั้งสี่ด้านเลยแล้วก็กระจกเอตัวประตูต่างๆนะครับน็อตไม่มีขยับ สวยๆเดิมๆนะฮะตะเข็บเม็ดอาร์ตนะครับ ใครได้คันนี้ไปนะคุ้มมากผมบอกได้เลยว่าโคตรคุ้มนะครับราวหลังคาติดมาให้นะครับ ตัวนี้นะฮะ push start นะครับ แล้วก็ในส่วนตัวตรงนี้นะครับเขาทำเป็นตัวลายหินอ่อนนะฮะสีดำ สวยเลยแหละนะฮะ push start พวงมาลัยเนี่ย ได้เป็นพวงมาลัย Fortuner นะครับนะมี Paddle Shift มาให้ด้วย นะครับ สวยๆเลยนะครับ แล้วก็พวงมาลัยเขาไปทำมาแบบ เหมือนพวงมาลัยรถแข่งนะกระชับมือมากนะครับ มีลำโพง tweeter มาให้ไมล์นะครับหนึ่งแสนห้าหมื่นหกพัน นะครับกิโลนะครับเป็นไมล์แบบดิจิตอลนะครับ เอ็ม ไอ ดี นะฮะ นี่นะฮะแล้วก็ หน้าจอสเปคเดิมโรงงานครับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ดี วี ดี นะครับบลูทูธนะฮะ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ Navigator มาให้มีกล้องถอยหลังมาให้ด้วยนี่เลย นะครับ ตรงนี้สวยเลย ไฟห้องโดยสารนะครับเป็นหลอดสีขาว เกียร์ออโต้โหมดการขับขี่มาให้ สอง ตัว Eco Mode Power Mode นะครับ นะแล้วก็เพิ่มในส่วนตัว ช่อง ยู เอส บี มาให้อีกนะฮะสองช่องนะครับ Air Auto แบบนี้นะฮะ นี่นะครับผม รถปี สองพันสิบห้า นะฮะคุณลูกค้า นี่เลยนะครับ ปี สองพันสิบห้า นะครับ จดทะเบียนวันที่ สิบแปด เดือนกันยายน สองห้าห้าแปด นะครับ เป็นตัวเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สี่ สูบ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า ซีซี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้านั่นเองนะครับ นะรถเป็นลำดับที่สามของธนชาตินะครับนะ ก็เป็นรถมือเดียวนั่นแหละนะฮะ คู่มือต่างๆอยู่ครบนะฮะแอร์เย็นมากนะครับ แล้วก็รายละเอียดในส่วนตัวไฟห้องโดยสารต่างๆอยู่ครบเลยนะฮะ นี่ที่บังแดดนะครับแอร์เย็นมากนะฮะตัวนี้อ่ะเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ เนี่ยป่ะ นี่ขนาด เขาแปลงหน้าแค่กันชนกระจังหน้านะครับ ลูกค้าในส่วนตัวด้านข้างนี้ไม่ได้ถอดนะครับ น็อตเดิมๆไม่ได้ถอดแก้มเดิมนะฮะ แปลงแค่กระจังหน้ากับตัวไฟนะกันชนหน้าแค่นั้นเองนะฮะ ทุกอย่างอย่างอื่นก็เดิมๆนี่นะครับ นี่นะฮะ สวยๆเลยนะฮะลูกค้าห้องเครื่องแห้งสนิทนะครับ กิ๊บๆแบบนี้เลยนะฮะ นี่ฮะเป็นตัวเครื่องนะครับ หนึ่ง จี ดี นะฮะตรงนี้เราทำความสะอาดให้นะครับรายละเอียดต่างๆสวยๆ นะครับก็ถ้าใครได้ดูคลิปนี้แล้วสนใจนะครับ อ่ะสามารถจองล็อกรถไว้ก่อนได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่ นะครับมะยูสคาร์หรือว่าจะเดินทางมาดูรถมาทดลองขับกันได้เลยนะฮะรถคันนี้จอดอยู่ที่เสรีไทย เจ็ดสิบ นะครับเปิดบริการทุกวันเวลา เก้าโมงถึง หกโมงเย็นครับลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดก็สามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะครับเรามีบริการให้ถึงหน้าบ้านเลยนะครับอ่าแล้วก็สำหรับวันนี้นะครับก็ขอฝากด้วย Toyota Hilux Revo สองจุดแปด G Double Cab เกียร์ออโต้ขับ สอง ปี สองพันสิบห้า คันนี้นะครับน่าสนใจมากนะครับก็ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับสวัสดีผมมะยูสคาร์ก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ